สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องวัคตูมัคริบ วัคตูมัคริบหรือเวลามักริบ ก็คือเวลาทำละหมาดของคนมุสลิม ในเวลาพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งเป็นเวลาที่ศาสดาแนะนำว่าอย่าให้เด็กๆออกนอกบ้าน เพราะเวลานั้นจะมียิน หรือว่าวิญญาณร้ายออกมาทำร้ายได้ และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของชุมชนอิสลาม ที่มีเรื่องราวของวิญญาณชั่วร้าย ที่ผู้คนเล่าต่อๆกันมาจนวันหนึ่งซามานเด็กหนุ่มม.ต้น ที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียน เขากับเพื่อนจะพากันไปโรงเรียนสายทุกวันทำให้เขาโดนครูประจำชั้นว่าและทำโทษ จนซามานทนไม่ไหว เขาเผลอหลุดปากไปแช่งครู และคำแช่งของเขากลับกลายเป็นจริงในพริบตา และได้มีครูคนใหม่เข้ามา ที่ทั้งสาวสวยและใจดีมากๆ ต่างจากครูคนเก่าที่เขาได้สาปแช่งเอาไว้ แต่หลังวันนั้นเขากับเพื่อนก็ต้องมาเจอบางสิ่งบางอย่างมาตามเอาชีวิตทีละคน เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่ชุมชนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นชุมชนอิสลาม เด็กหนุ่มสองคนนี้เขาชื่อว่าซามานและอาดี ทั้งสองคนจะชอบวิ่งหน้าตั้งไปโรงเรียนแบบนี้ทุกเช้า เพราะว่าตื่นสาย มาถึงโรงเรียนเขาก็จะรีบเข้าห้อง ทันใดนั้นเองครูโวโล ครูประจำชั้นของเขาก็ออกมาต่อว่าที่ซามานและอดีมาสาย และสั่งไว้ว่าเลิกเรียนห้ามกลับเลย ให้อยู่ทำความสะอาดห้องก่อน หลังเลิกเรียนครูโวโลก็ให้ซามานและอดีมาคัดบนกระดานว่าจะไม่มาสายอีกระหว่างนั้นเองยูเพื่อนห้องเดียวกับซามานก็เดินเข้ามา เอางานมาส่งให้กับครูโวโล และดูเหมือนว่ายูจะเป็นลูกศิษย์คนโปรดของครูอีกด้วย ยูบอกว่าปากกาเธอหมึกหมด ครูก็รีบยื่นปากกาของตัวเองทันที ก่อนยูจะกลับไป เธอหันมาบอกกับซามานว่าพ่อของเธอตามหาเมื่อเช้า ตัดมาที่บ้านของยู บ้านของเธอเป็นร้านขายของชำที่ซามานจะต้องเอาน้ำผึ้งที่พี่ชายเขาหามา เพื่อมาฝากพ่อของยูขายและพ่อยูก็รู้ว่าพี่ชายของซามานดุมาก เขาต้องทำงานหาเลี้ยงซามาน และยายที่ป่วยติดเตียง พ่อยูก็เลยตักเตือนซามานไประหว่างทางที่ซามานกับอดีตกำลังจะกลับบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงประกาศว่าจะมีการแสดงของศิลปินดัง เขาก็เลยคิดที่จะไปดูด้วยกันในวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นพวกเด็กๆในชุมชนก็พากันละหมาด ศาสดาก็สอนว่าไม่ให้ออกจากบ้านในเวลามืด หลังจากละหมาดเสร็จ ซามานก็กลับมาที่บ้าน เขามานั่งป้อนข้าวป้อนน้ำยาย สักพักพี่ชายของซามานก็เดินเข้ามา เขาเห็นขวดน้ำผึ้งที่ซามานลืมเอาไปฝากขายเมื่อเช้า พี่ซามานโกรธมาก เข้าไปตีซามานไม่ยั้ง เขาโกรธที่แค่ให้ซามานเอาน้ำผึ้งไปขาย แค่นี้ยังทำไม่ได้ เขาสั่งไว้ก่อนจะออกไปทำงาน ว่าพรุ่งนี้อย่าให้เขาเห็นว่าน้ำผึ้งยังอยู่ เช้าวันต่อมาซามานกับอดีตก็วิ่งไปเรียนอีกแล้ว วันนี้เขาวิ่งมาพร้อมกับขวดน้ำผึ้ง สามานตื่นสายก็เลยเอาน้ำผึ้งไปไว้ที่ร้านไม่ทัน เขาเลยคิดว่าจะเอาไปโรงเรียนด้วย และหลังเลิกเรียนค่อยเอาไปให้ ตอนเย็นหลังเลิกเรียนครูโวโลก็สั่งให้ซามานกับอดีทำความสะอาดห้องน้ำโรงเรียนก่อนกลับ ซามานก็พยายามขอครูเอาน้ำผึ้งไปที่ร้านของยูก่อน แต่ครูก็ไม่ยอม ยืนยันว่าไม่ให้ไป ซามานก็เลยทำอะไรไม่ได้ ซามานถามอดีว่าวันนี้ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไหม จะได้ไปดูการแสดงด้วยกัน และเขาก็คิดว่าไหนๆเขาก็เอาน้ำผึ้งไปฝากไม่ทันแล้ว ยังไงเขาก็ต้องโดนตี ถ้าจะโดนตีเขาก็จะไม่โดนฟรี เขาต้องได้ไปดูการแสดงให้ได้ ตัดมาถึงเวลาละหมาด เขาจ้างรถรับส่งประจำชุมชนให้ไปส่งที่งานแสดง ระหว่างทางไปสองข้างทางก็มืดมากๆ แถมข้างในป่าก็มีเรื่องเล่า ว่าเมื่อ 30 ปีก่อนมีเด็กพากันเข้ามาเล่นในป่านี้ และได้เจอกับวิญญาณชั่วร้ายออกมาเอาชีวิต และทำให้เด็กชายคนหนึ่งนิ้วหลุดไปหนึ่งนิ้ว ระหว่างที่ซามานและอดีนั่งรถผ่านป่าตรงนั้น ทั้งสองคนก็บ่นถึงครูโวโล ที่ชอบดุและบังคับพวกเขา ซามานเลยพูดขึ้นมาว่าเขาอยากให้ครูหายไป หรือตุยไปเลยก็ได้ เราจะได้ไม่มีคนมาคอยดุคอยว่า พอพูดจบรถก็เหมือนชนกับอะไรบางอย่างเข้า จังหวะที่รถเสียหลัก ซามานก็มองไปเห็นขาคนยืนอยู่ข้างหน้า แล้วก็พากันลงไปดูรถ ตัดมาที่ครูโวโล เธอนั่งทำงานอยู่ที่ห้องพักครูคนเดียว เธอได้ยินเสียงคนเคาะประตู ก็เลยออกไปดูก็เห็นว่าประตูเปิดออก แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอก็เลยปิดประตูใหม่อีกครั้ง และครั้งนี้เธอก็หมุนกุญแจไขล็อกด้วย แต่ประตูกลับเปิดออกมาอีก ทันใดนั้นเองก็มีวิญญาณชั่วร้ายโผล่ออกมาหาเธอ วิญญาณร้ายนี้มีใบหน้าที่เหี่ยวเหมือนกับคนแก่ และมีเล็บเท้าที่ยาวเหมือนปีศาจ เธอตกใจหนีออกไปด้านนอก แต่ก็ไม่ทันเธอโดนวิญญาณร้ายทำอะไรบางอย่างใส่เธอ จนเธอชักตาค้าง เห็นแต่ตาขาวก่อนจะนิ่งไป กลับมาที่ซามาน คนขับซ่อมรถเสร็จก็เห็นชาวบ้านพากันแตกตื่น บอกว่าครูโวโลเกิดอุบัติเหตุ คนขับก็เลยพาซามานและอดีตกลับมาที่ชุมชนก่อน เพราะกลัวว่าจะมีคนต้องใช้รถ พวกเขามาถึงบ้านครูโวโล ก็เห็นคนพาร่างของครูโวโลเข้าไปในบ้าน ซามานที่ตอนนี้เขากลัวมาก และคิดว่าที่ครูเป็นแบบนี้เพราะคำพูดของเขา ซามานก็เลยรีบกลับบ้าน เช้าวันต่อมาชาวบ้านก็พากันทำพิธีให้กับครูโวโล ซามานก็มาร่วมงานนี้ด้วย อยู่ที่เป็นศิษย์รักเธอก็มานั่งร้องไห้เสียใจอยู่ข้างๆครู ส่วนซามานที่นั่งอยู่ เขาก็เอาแต่นั่งจ้องครู อยู่ๆเขาก็เห็นว่าครูลุกขึ้นมาจ้องหน้าเขา ซามานตกใจมากกระโดดหนีและร้องเสียงดัง แต่พอมองไปอีกทีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นทุกคนก็ส่งครูโวโลขึ้นรถไป ตัดมาที่อดีตมหาซามานที่บ้าน พอตั้งแต่วันที่ครูโวโลจากไป เขาก็ไม่ไปเรียนเลย อดีบอกซามานว่าครูคนใหม่กำลังมาสอนแทนครูโวโลแล้ว ให้กลับไปเรียน เพราะว่าครูคนใหม่สวยและดูน่าจะใจดี ตอนมืดระหว่างที่ซามานกำลังล้างจานเขาก็ได้ยินเสียงยายร้องตกใจเหมือนเห็นอะไรอยู่ที่หน้าต่างซามานเข้ามาพยายามหาว่ายายเห็นอะไรและวิญญาณร้ายก็โผล่เข้ามาหาเขาซามานรีบวิ่งไปล้างหน้าล้างตาเพราะว่าคิดว่าตาฝาดทันใดนั้นเองวิญญาณร้ายมันก็โผล่มาอีกครั้งครั้งนี้ซามานมีอาการชักตาค้างเหมือนกับครูโวโลในคืนนั้นตัดมาที่พ่อมาชวนยูไปรับครูคนใหม่กับผู้ใหญ่บ้านด้วยกันยูก็แปลกใจว่าทำไมครูถึงได้มาดึกและเธอคนนี้ก็คือครูนิงซีครูคนใหม่ที่จะมาแทนครูโวโลนั่นเองเช้าวันต่อมาวันนี้อดิมาเรียนคนเดียวและเขาก็สายอีกแล้วอดิเข้ามาถึงก็แก้ตัวใหญ่แต่ครูก็ไม่ว่าอะไรสักคำบอกให้อดิไปนั่งที่ได้อยู่ที่ปกติจะมีแค่เธอที่ทำแบบฝึกหัดมาและเพื่อนส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ทำถ้าเป็นครูโวโลคนที่ไม่ได้ทำจะโดนว่าและได้งานเพิ่มไปแล้วแต่กับครูนิงซีเธอบอกให้นั่งทำแบบฝึกหัดในห้องได้ส่วนยูที่ทำเสร็จแล้วก็ให้นั่งทบทวนไปตอนเย็นพี่ชายของซามานมาขอรับเงินค่าน้ำผึ้งที่พ่อของยูแต่พ่อยูก็บอกว่าซามานไม่ได้เอาน้ำผึ้งมาฝากหลายวันแล้วที่บ้านของซามานตอนนี้เขานั่งยิ้มอยู่คนเดียวและตาก็ขาวไปหมดเหมือนว่าวิญญาณร้ายเข้าไปสิงอยู่ในร่างของเขาพี่ซามานกลับมาถึงบ้านก็โวยวายตีซามานใหญ่และครั้งนี้ซามานก็พูดออกมาว่าเขาอยากให้พี่ตุยพี่ซามานก็โมโหมากและอยู่ๆพี่ซามานก็มองไปเห็นวิญญาณร้ายปรากฏตัวและเขาก็ชักก่อนที่จะโดนซามานใช้มีดจัดการจนนิ่งไปและซามานก็เดินออกนอกบ้านด้วยท่าทางที่นิ่งเฉยเช้ามืดของวันต่อมาอยู่กับพ่อออกมาเจอซามานยืนเอาหัวโขกอยู่กับประตูพอเขาเดินเข้าไปซามานก็ทิ้งขวดน้ำผึ้งให้แต่พอพ่อยูเปิดดูมันคือน้ำแดงของไก่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านที่ซามานไปจัดการมานั่นเองพอพ่อยูตกใจทิ้งขวดลงพื้นซามานก็วิ่งยิ้มออกไป ที่โรงเรียนระหว่างที่ยูกำลังเดินเข้าห้องเธอมองไปเห็นวิญญาณของครูโวโลมายืนมองเธออยู่ไกลๆก่อนจะหายไปในห้องเรียนยูที่นั่งเรียนอยู่เธอก็เจอวิญญาณของครูโวโลมาหาเธออีกแล้วครั้งนี้ครูมาพูดว่าซามานใส่เธออยู่ตกใจร้องตัวสั่นอยู่แบบนั้นจนเพื่อนๆในห้องพากันงงไปหมดกลับมาที่พ่อของยูและผู้ใหญ่บ้านพากันไปที่บ้านของซามานอดีที่มาถึงพอดียูก็เลยชวนอดีไปด้วยกันไปถึงบ้านซามานพ่อยูก็มองไปเห็นเครื่องรางบางอย่างที่แขวนไว้ที่หน้าบ้านของซามานพอเข้าไปดูก็ไม่เจอตัวซามานแล้วเจอแต่ร่างของพี่ชายซามานนอนอยู่อดีก็เลยวิ่งออกไปตามหาซามานเขาวิ่งมาตรงที่ป่าและเห็นว่าซามานยืนอยู่ในลำธารเขาก็เลยรีบลงไปหาซามานยืนตัวขาวหันมาหาอดีอยู่ก็พาเจ้าหน้าที่ของชุมชนตามมาด้วยแต่อยู่ๆซามานก็เหมือนวิญญาณออกจากร่างและซามานก็หมดสติไป ซามานโดนจับตัวมาไว้ที่บ้านของผู้ใหญ่ ซามานเอาแต่นั่งฮัมเพลงอยู่แบบนั้นคนเดียว ใครถามอะไรก็ไม่พูดไม่ตอบ ครูนิงซีก็เลยขอเข้าไปคุยกับซามานเอง สักพักเธอก็ออกมาบอกว่าซามานไม่ยอมพูด ระหว่างนั้นเองชายสติไม่ดีก็มาแอบดูอยู่ด้วย หลังจากนั้นทุกคนก็พากันออกไป ซามานรอตำรวจมารับตัว อยู่ๆเขาก็เห็นวิญญาณของพี่ชายและครูโวโลมาหาเขา ครูบอกซามานให้ออกไปก่อนที่ภาพจะตัดไป ตอนมืดตำรวจพากันมาถึง แต่พอเข้าไปดูซามานก็ถูกห้อยอยู่ข้างบนไปซะแล้ว เช้าวันต่อมาทุกคนทำพิธีศพให้กับซามาน อดีตเพื่อนรักของซามานก็ร้องไห้เสียใจมาก ที่เพื่อนเขาต้องจากไป วันต่อมาอดีมาเรียนก็ไม่พูดไม่จากับใครเลย จนครูเข้ามาคุยด้วย และชวนติวหนังสือด้วยกันจนมืด พอถึงเวลาละหมาดครูก็บอกว่าเธอจะกลับไปละหมาดที่บ้าน แต่อดีขอละหมาดที่ห้องเรียนระหว่างนั้นอดีก็ได้ยินเสียงคนพูดซ้อนขึ้นมา เขาก็เลยรีบเก็บของจะกลับบ้าน อยู่ๆประตูมันก็ถูกเปิดออก อดีเลยลองเรียกหาครู แต่ก็ไม่เจอใคร อยู่ๆเก้าอี้ในห้องก็ถูกโยนเข้ากำแพง อดีตกใจวิ่งหนีออกมา และเขาก็เจอวิญญาณของซามานมายืนอยู่ ก่อนที่เขาจะชักตาค้างไปอีกคน ที่บ้านอดีพ่อออกมาเจออดียืนเอาหัวโขกกำแพง ตอนนี้ตาเขาขาวไปหมด เหมือนกับซามานก่อนที่จะคิวพี่ชายตัวเองพอพ่อเข้าไปหา อดีก็ทำตัวปกติ และบอกว่าเขาแค่ง่วง พ่อก็เลยให้อดีไปล้างหน้าซะ พอพ่อเดินออกมาหน้าบ้าน เขาก็เห็นชายสติไม่ดีมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน เอาเครื่องรางมาแขวนไว้ พอเห็นพ่ออดีก็วิ่งหนีออกไป หลังเลิกเรียนยูเห็นว่าอดีดูแปลกไปเธอก็เลยเข้าไปถาม แต่อดีก็ไม่ตอบเธอก็เลยเดินออกมา ระหว่างนั้นเองอยู่ๆปากกาของครูโวโลที่เคยให้กับยูไว้ก็ตกลงไปที่พื้น ยูก้มลงไปเก็บก็เจอผีครูโวโลโผล่หน้ามาให้เห็น เธอตกใจกลัวกรีดร้องเสียงดัง และเธอก็คิดได้ว่าต้องเกิดอะไรขึ้นกับอดีตแน่ๆ เพราะตอนที่เขาเจอครูโวโลครั้งก่อนก็เป็นซามาน อยู่ปั่นจักรยานตามหาอดีต แต่ก็มาเจอกับชายสติไม่ดีเข้า ในเวลานั้นก็มีเด็กผู้ชายที่ชื่อว่าบอนนั่งเล่นอยู่คนเดียว เขาเป็นลูกของเจ้าหน้าที่ เขามองไปเห็นอดีตมายืนเรียกเขาไปเล่นด้วย และบอนก็เดินเข้าไปหาก่อนจะหายตัวไปชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านก็พากันออกตามหาบอลและอดีแต่ก็ไม่เจอใครเลย วันต่อมาหลังเลิกเรียนระหว่างที่ยูกำลังจะกลับบ้าน เธอเข้าไปหาครูและเธอก็เอาเครื่องรางส่งไปที่มือของครูยูบอกให้ครูพกเอาไว้ป้องกันวิญญาณชั่วร้าย แต่ครูก็บอกกับยูว่าไม่ต้องทำแบบนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ยูดูกลัวและตกใจมาก คนในชุมชนก็ต่างพากันกลัวไปหมด ก่อนพระอาทิตย์ตกก็รีบพาลูกหลานเข้าบ้าน ปิดประตูหน้าต่างกันจนหมด มีแค่ยูคนเดียวที่ลั้นจะออกไปข้างนอก เธอบอกพ่อว่าเธอจะไปละหมาด แล้วก็ปั่นจักรยานออกไป ตัดมาที่ผู้ใหญ่บ้านเขากำลังจะเข้าไปละหมาดกำลังจะตีกองบอกเวลาแต่กองมันก็ดังแปลกๆแถมยังมีน้ำแดงไหลลงมาด้วยพอเปิดไปดูก็เห็นร่างคนอยู่ในนั้นขณะเดียวกันยูที่ปั่นมาแถวป่าเธอก็ได้เจอกับอดีอยู่ข้างหน้าด้วยตาที่ขาวโพลนและในมือถือมีดอดีวิ่งไล่ยูไปเรื่อยๆจนกลับเข้าไปในชุมชนยูตะโกนเรียกให้คนช่วยภรรยาของผู้ใหญ่บ้านออกมาเจอก็เลยรีบให้ยูเข้าไปหลบในบ้านอดีก็พยายามจะพังประตูให้ได้และเธอก็กลับลืมไปว่าเธอไม่ได้ล็อกประตูด้านหลังอดีเดินเข้ามาจากทางด้านหลังผลักภรรยาผู้ใหญ่ล้มลงไป อดีเดินทำเพลงพุ่งตรงเข้าไปหายูอีกก้าวเดียวเขาจะถึงตัวของยูอยู่แล้วทันใดนั้นเองเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาฟาดอดีจนล้มลงไปได้ทันเวลาและอดีก็โดนจับตัวมาทำพิธีไล่วิญญาณร้ายออกจนอดีดีขึ้นและมีสติที่บ้านของยูพ่อยืนรอยูอย่างใจจดใจจ่อเขามองไปเห็นบางอย่างที่แปลกไปพอเดินเข้าไปดูก็เห็นศพของซามานมาอยู่ที่บ้านของเขาบอนที่รอดชีวิตกลับมาได้เขาบอกกับพ่อว่าคนที่เอาซามานมาไว้ที่บ้านของยูก็คืออดีนั่นเองตัดมาที่ชายสติไม่ดีคนนี้เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมแถวๆป่าเขาชื่อว่าคาต้าดูเหมือนว่าคาต้าจะเป็นลุงของยูด้วยเพราะว่ายูจะคอยเอาน้ำเอาข้าวมาให้คาต้ากำลังนั่งทำเครื่องรางเป็นเครื่องรางที่คนไปเจอห้อยตามบ้านของเด็กที่ถูกวิญญาณร้ายตามนั่นเองกลับมาที่บ้านของอดีชาวบ้านปรึกษากันและส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่าอดีโดนผีร้ายเข้าสิงและคนที่ทำก็คือคาต้าเพราะว่าพ่อของอดีเห็นคาต้ามาที่หน้าบ้านเอาเครื่องรางมาแขวนไว้ก่อนที่อดีจะมีอาการแปลกๆทุกคนก็เลยพากันบุกไปที่บ้านของคาต้าและคาต้าก็โดนลุมประชาทัณฑ์คาต้าบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแต่ก็ไม่มีใครฟังผู้ใหญ่บ้านกับพ่อของยูก็รีบเข้ามาห้ามไว้และครูที่ออกมาดูอดีก็ตามมาดูคาต้าด้วยเช้าวันต่อมายูที่ตอนนี้ช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนไม่สบายยูบอกพ่อว่าเธอเชื่อว่าลุงคาต้าไม่ได้ทำพ่อก็เลยบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ไปสอบสวนหลังจากที่พ่อเดินออกไปยูก็ได้ยินเสียงคนเรียกเธอเหมือนกับให้เธอระวังตัวจากอะไรสักอย่างทันใดนั้นเองครูนิงซีก็เดินเข้ามายูดูกลัวครูมากๆครูเข้ามาคุยกับเธอด้วยสายตาที่หลอนมากๆครูถามยูว่าไปหาลุงคาต้าบ่อยหรอและสาเหตุที่ยูกลัวครูนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ลุงคาต้าบอกให้ยูเอาเครื่องรางมาให้กับครูถ้าครูโดนเครื่องรางและทำท่าทางกลัวนั่นแสดงว่าวิญญาณชั่วร้ายอยู่ในตัวครูและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆวันนั้นครูปัดเครื่องรางออกจากมือทันทีที่สัมผัสครูบอกยูว่ายูหน้าเหมือนลุงคาต้าตอนเด็กมากๆเธอจำลุงคาต้าได้ดีครูเข้ามาใกล้ยูเรื่อยๆจนยูเอาเครื่องรางขึ้นมาบังแต่ครั้งนี้ครูกลับไม่กลัวเครื่องรางเลยสักนิดเธอหยิบมันมาถือไว้ในมือด้วยซ้ำและครูนิงซีก็เห็นครูโวโลมายืนคอยปกป้องยูอยู่ด้านหลังครูถามยูว่าเป็นลูกศิษย์คนโปรดของครูโวโลหรอและครูก็เตือนยูว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ไว้เดี๋ยวก็ถึงตายูแล้วเหมือนกับเพื่อนของยู และภาพก็ย้อนกลับไปวันที่ครูขอเข้าไปคุยกับซามานในวันนั้น จริงๆแล้ววิญญาณชั่วร้ายในตัวครูเข้าไปกระซิบซามานว่าให้ตุยซะ ก่อนที่ซามานจะตุยจริงๆ และตอนที่อดีโดนวิญญาณชั่วร้ายเข้า กับตอนที่ลุงคาต้าโดนลุม เธอก็ยืนยิ้มสะใจอยู่ตรงนั้นด้วย ตัดมาที่ลุงคาต้า เขานั่งนึกถึงตอนที่เขายังเป็นเด็ก และเขาก็คือเด็กผู้ชายที่เป็นข่าวลือ ว่าโดนวิญญาณร้ายจัดการกับเพื่อนๆนั่นเอง เพื่อนของเขาอีกสองคนตุยไปในคืนนั้น ส่วนเขาแค่นิ้วหลุดและรอดมาได้ เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้เขาดูไม่สมประกอบ อยู่ๆยูก็แอบเข้ามาหาลุงคาต้า และบอกให้ลุงคาต้าไปช่วยอดิหน่อย ครูโวโลมาบอกกับเธอว่าอดิตกอยู่ในอันตราย ลุงคาต้าก็เลยต้องแอบเจ้าหน้าที่หนีออกมา ลุงคาต้าบอกให้ยูไปช่วยอดี เดี๋ยวเขาจะไปจัดการกับครูเอง กลับมาที่อดีเหมือนว่าตอนนี้วิญญาณชั่วร้ายกลับมาที่ตัวเขาแล้ว ยูมาหาอดีที่บ้าน แต่ว่าตอนนี้อดีออกไปแล้ว ยูก็เลยรีบออกไปหาตัวอดี ทางด้านลุงคาต้าเขามาที่บ้านพักครู เขามองไปเห็นว่าครูที่นั่งอยู่หน้ากระจก รูปร่างเป็นหญิงชราที่ผมขาวบางไปหมด ครูหันมาบอกกับลุงคาต้าว่าเขาจำลุงคาต้าได้ เป็นเด็กคนเดียวที่เขาปล่อยให้มีชีวิตอยู่ และวิญญาณร้ายก็พรางตาให้เห็นเป็นเพื่อนของเขาทั้งสองคนที่จากไป ซึ่งตอนนั้นเพื่อนผู้ชายของลุงคาต้าไม่รอด แต่เพื่อนผู้หญิงที่ชื่อว่าวาตา วิญญาณร้ายใช้ร่างของเธอเพื่ออยู่อาศัยนั่นเอง แล้ววาตาก็โตขึ้นมาเป็นครูนิงซี และที่เธอกลับมาตอนนี้ เธอมาหาร่างใหม่ที่เป็นเด็ก เพราะว่าร่างที่เธอใช้อยู่ตอนนี้แก่แล้ว ลุงคาต้าก็เลยไปที่หลบซ่อนของวิญญาณร้ายเพื่อที่จะเผาทำลาย ส่วนยูก็มาตามหาอดี เขาเห็นอดีอยู่ที่ลำธารและกำลังจะโดนวิญญาณร้ายดึงร่างไป อยู่ตะโกนเรียกอดี แต่อดีก็ไม่รู้สึกตัวเลย ทันใดนั้นเองลุงคาต้าก็จัดการเผาทำลายที่หลบซ่อนของมัน และวิญญาณก็ค่อยๆหายไปจากอดี และอดีก็นิ่งสลบไป หลังจากวันนั้นเรื่องราวของวิญญาณชั่วร้ายก็หายไป แต่แล้ววันหนึ่งอยู่ๆเด็กในชุมชนก็ได้ยินเสียงคนเรียกให้ไปหา ให้ไปเล่นด้วยกัน และเขาก็เดินเข้าไปหาเสียงนั้น ก่อนจะโดนดึงตัวไป จบลงไปแล้วสำหรับวัคตูมัคริบเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย